ให้มันเดินไปสักนิดนึง สวยงาม
Requesting support. Over.
แม่งมันรู้ ฉลาดไหมโล้นนี่มึง โอ้โห โอเค เรามาลุย quest เจ้าปัญหากันหน่อยนะครับ ฆ่าศัตรู สิบห้า คนโดยไม่ถูกตรวจพบในแคมป์ฟีนิกซ์ของเกาะโกเลม โอ้โห ทำเพื่อที่จะปลดล็อกปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย เอ้ย ค่อนข้างยากครับ เลเวล ยี่สิบ ถึงจะได้มันมา ตอนนี้ สิบสอง แล้วนะ ก็เกาะโกเลมก็จะอยู่ขวาบนนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็แคมป์ฟีนิกซ์ก็จะอยู่กลางเกาะเลย ก็ทำค่อนข้างยาก ทำยังไงก็ได้อย่าให้ minimap มันเป็นสีแดง อย่าให้มันตรวจพบเจอ ภายใน เอ่อ ภายใน สิบห้า ตัว ไป ปิดไฟ ปิดไฟ แนะนำให้มากลางวันนะเนี่ย ถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะวิ่งมาออกันตรงนี้ ประมาณว่าใครปิดไฟวะ ตรงนี้มืดจังเลยนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย <laughs> โยงไปเรื่อย เอ้ย ข้างหน้ามีสองตัว กำลังเดินมาหนึ่ง เฮ้ย ได้อยู่นะ มินิแมปยังไม่แดงเว้ย ไม่รู้มันนับเปล่า เราตีว่าหนึ่งนะครับ ช่วยนับด้วยก็ดีนะ เนี่ย ทำอย่างกับไลฟ์สดยังไงก็ไม่รู้ อยู่ห้องข้างๆอะอ๋อ ขาวสะอาด เลือดเต็มคอไป สองตัว เอาเลยไหมตัวนี้ ปล่อยมันไปก่อน กลางโซนคนมักจะเดินเพ่นพ่าน เราต้องเก็บข้างบนก่อน ข้างหน้าเดินมาหนึ่ง โอเค สวย อยู่ชั้นบนปะ ชั้นบนไม่มีวะ อะไรมันเห็นอะไรอีกเนี่ย ได้ยินเสียงเหรอ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ไป ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมเป๊ะ กล่องอะไรวะเนี่ย ขอหน่อยแล้วกัน ปืนอ่ะ โอ้โห ปืนอะไรกัน รูปทรงไม่น่าใช้เลย เราต้องอ้อมไปเรื่อยๆนะ ต้องใจเย็นๆ อุ้ย หันหลังให้เราซะด้วย ปัง พบ sniper หนึ่ง Burst mode ว่ะ โอเค นัดเดียว สวยงาม เราต้องเลาะไปเรื่อยๆนะ อุ้ย อยู่ไหนวะข้างหน้ามองไม่เห็นนะ อยู่ในนี้ อู้เห็นเห็นเปล่าเห็นเปล่า อู้ ซิงช็อตอะ ซิงช็อตดีกว่า ชัวร์ เวนนี่ เราอยู่เขตนอกมันนับอ่ะเนี่ย โอเคมันเดินสักนิดแล้วกัน เอาชัวร์ Headshot เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตา อยากอยากอยาก อยู่ข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้เป็นร่องไอ้เวน เราต้องดูแบบละเอียดถี่ถ้วนนะ เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้มีหนึ่งตัววิ่งไป วิ่งอะไรเดินเนี่ย โอ้สองตัวซ้อนเลย เอาไงเดี๋ยวเนี่ย ให้มันเดินไปสักนิดนึง สวยงาม กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้ ผ่านสักทีเถอะ ไอตัวสุดท้ายนี่ยิงยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อือ เย็นลอยจริงๆลอยจังอู้ <gasps> ซิงช็อตไม่ทัน ถ้าเรายิงตัวนี้ไอตัวอื่นมันจะเห็นไหมดูมันกระจุกเลย มันมันยากอย่างนี้ ออกมาจากตัวไอ้หนุ่ม คนกำลังมา โอ้โห เดินไปสักนิดนะ เฮ้ย เดินไปอีกดิ แม่งหมันไส้เหี้ยไม่ยอมเดินไหม นั่นไงกูว่าแล้ว เราจะพลาดไม่ได้นะ เรามาลึกเกินไปแล้ว
Eyes open! We got possible enemy activity!
เฮ้ย ไม่ผ่านกี่ตัวแล้วเนี่ย เกินแล้วเนี่ย อุ้ย เฮ้ย สมแล้วสมแล้วเวน แม่งว่าต้องซีโฟแล้วว่ะ
Contact. Requesting support. Over.
แม่งมันรู้ ฉลาดไหมโล้นนี่มึง เอาละ เฮ้ย ผ่านนักทีเหอะ แม่งกี่ตัวแล้วเนี่ย เชี่ย เฮลิคอปเตอร์มา เอาไงดีวะกู เห็นปะ มันคงไม่ตาดีอ่ะ เฮ้ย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  ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย บินผ่านไปแล้ว อย่าบินวนหลายๆรอบมาเนี่ย quest ผ่านแล้วมั้ง ควันได้แล้วมั้ง มึงจะหูดีแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยมันออกมานี่หว่า เชี่ยเอ้ย โอ้โห ผ่านแล้ว ตัวเดียว ตัวเดียวเลย ขอบคุณมากนะไอ้หนุ่มนะ เดี๋ยวเราจะยัดซีโฟใส่แก๊งนี้ซะหน่อย เอ่อ ฆ่าศัตรู อันนี้ quest ใหม่นะ ฆ่าศัตรู สิบห้า คนโดยไม่ตายในโซนทดสอบของเกาะโกเลม โอเค โดยแปดคนโดยไม่ตรวจพบในค่าย โอ้โห เลฟฟินิก อีก อีก อีกค่ายหนึ่ง ไอ้นี่แคมป์ อ่ะ โอ้ ฆ่าศัตรูสามคนอย่างรวดเร็วด้วยอาวุธ ปืนสามแบบ ตายห่าเดี๋ยว <laughs> ตายห่า บอกเลยว่าตายห่า แม่งแม่งไอ้สัตว์ มาเดี๋ยวผ่านแล้วมาดิ มาเดี๋ยววะ ตอนแรกเราว่าจะ ซี โฟร์ อยู่ชั้นบนหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย แม่งอยู่ชั้นบน นี่ไง ติดแม่งเลย โอ้ย เละ กูบอกเลยเละ ตัวนึงแม่งรอดได้ไงเนี่ยสัตว์ ใส่หลวงปู่เข็มเหรอ ไอ้ฝรั่งเนี่ยแม่งเช่าหลวงปู่เข็มด้วยนะ อื้ออื้อตาย โอเค คลิปนี้ ไปแหละ